ในผู้ที่มีอาการปวดไหล่ข้อไหล่ติด นอกจากจะไม่สามารถเคลื่อนไหวข้อไหล่ได้อย่างเต็มที่แล้ว ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อบริเวณไหล่ยังลดลงอีกด้วย ในคลิปวิดีโอนี้จะสาธิตท่าบริหารเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อบริเวณไหล่ค่ะ ท่าเกร็งกล้ามเนื้อหมุนไหล่เข้า ออกแรงต้านโดยใช้ฝ่ามือดันขอบประตู งอข้อศอกตั้งฉาก แขนแนบลำตัว เกร็งกล้ามเนื้อบริเวณไหล่และสะบักค้าง นาน 10 วินาที ทำซ้ำ 10 ครั้ง วันละ 2-4 รอบ ท่าเกร็งกล้ามเนื้อหมุนไหล่ออก ออกแรงต้านโดยใช้หลังมือดันขอบประตู งอข้อศอกตั้งฉากแขนแนบลำตัว เกร็งกล้ามเนื้อบริเวณไหล่และสะบักค้าง 10 วินาที ทำซ้ำ 10 ครั้งวันละ 2-4 รอบ จะสังเกตว่าท่าบริหาร 2 ท่าแรก จะเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อโดยไม่มีการขยับข้อไหล่ ซึ่งสามารถทำได้ในผู้ที่ยังมีอาการปวดไหล่ค่อนข้างมากนะคะ บริหารโดยดึงยางยืดในท่าหมุนไหล่ออก งอศอกพอตั้งฉากแขนแนบลำตัว ออกแรงดึงยางยืดในทิศทางหมุนข้อไหล่ออก ทำ 10-20 ครั้ง วันละ 2-4 รอบ หลังจากนั้นเปลี่ยนทิศทางโดยดึงยางยืดออกในทิศทางหมุนไหล่เข้า โดยที่งอศอกตั้งฉากและแขนแนบลำตัวเช่นเดิม ทำ 10-20 ครั้ง วันละ 2-4 รอบ ออกแรงต้านในท่ากางแขน โดยยกแขนกางขึ้นด้านข้างจนถึงระดับไหล่ หรือถ้าหากมีข้อไหล่ติด ให้ยกเท่าที่สามารถยกได้ ทำ 10-20 ครั้งวันละ 2-4 รอบ โดยสามารถเพิ่มแรงต้านด้วยการถือถุงทราย ดัมเบล หรือขวดน้ำ โดยเริ่มที่น้ำหนักครึ่งถึง 1 กิโลกรัม จากนั้นเปลี่ยนทิศทางโดยยกแขนขึ้นด้านหน้าจนถึงระดับไหล่หรือเท่าที่สามารถยกได้เช่นกัน ทำ 10-20 ครั้งวันละ 2-4 รอบ เปลี่ยนทิศทางโดยยกแขนไปด้านหลังจนสุด ทำ 10-20 ครั้งวันละ 2-4 รอบค่ะ